5 มิถุนายน 2565 สามเณรวัชรินทร์ทองแดงห่วง โยมพี่จำลองทัพประชา โยมพระวินัย หรือพระโก ฉายาไงฮะ อภิปุณโณ แล้วก็หลวงพี่ประเสริฐติสรโน ได้มาช่วยกันทาสี ศาลาศรีภาวนาวิสุทธิ์วัดหนองหัวฟาน นะก็สีเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว เพราะว่าใช้มาหลายหลายปีแล้ว เป็น 20 ปีแล้วมั้งเนี่ย ศาลาหลังนี้ที่สมัยโยมเทพมุ่งแฝงกลางแกมาทำ 20-30 ปีแล้วประมาณนั่นแหละ ยังไม่ได้ทาสีเลย ตอนนี้ได้ทาสีใหม่แล้ว สดชื่นแจ่มใสงามตา แล้ววันนี้ก็มีโยมสายโยมพี่นง ได้มาแต่งทำความสะอาดบริเวณร้านค้า บริเวณศาลาศรีภาวนาวิสุทธิ์ ซึ่งก็ถูกฝุ่นถูกอะไรจับก็ได้ให้ต้อนรับงานเข้าบุญเข้าพรรษา อาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาที่จะมาถึงในเดือนกรกฎาคมนี้แหละ 13-14 กรกฎาคม 2565 อนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกัน สาธุ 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 พระโก เวลาลากบ่ต้องไปลากเด้อ เอาเสื่อ ผมจะบอกวิธีลากผ้า